คือทุกคนนะทักว่าเฮ้ยหน้าใสหน้าใสหน้าใสแบบว้าวมาก คือไม่เคยมีประสบการณ์เนี้ยคืออยากมาเล่าให้ฟัง รู้สึกว่ามันเจ็บแบบทนได้อะมันมีฉายาว่าเป็น God of Skin อ่ะก็คือเป็นเทพของเรื่องงานผิว สวัสดีครับ ผมนีโน่นวัฒน์ ณ ตะกั่วทุ่งนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ ดี เอส เค D Skin Clinic สาขารัชดาครับ วันนี้จะมาปรับงานผิว ซึ่งงานผิวเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยังมี รอยด่างดำรูขุมขนกว้าง แล้วก็มีแบบรอยหลุมสิวดำๆแดงๆเยอะ ก็เลยอยากจะมาปรึกษาคุณหมอให้เขาแก้เรื่องงานผิวให้ ก็วันนี้หมอเขาเลยแนะนำเป็น Pico Second Laser เหมือนเป็น Supercar ของวงการเลเซอร์ในเมืองไทยตอนนี้เลย ทำครั้งเดียวเหมือนทำเลเซอร์อื่นๆเป็น เป็นสิบครั้งอะซึ่งหลังจากทำไอ้โหมดหนึ่งไปเนี่ยริ้วรอยรอยดำรอยแดงความกระจ่างใส คือทุกคนนะทักว่าเฮ้ยหน้าใสหน้าใสหน้าใสแบบว้าวมาก คือไม่เคยมีประสบการณ์เนี่ยคืออยากมาเล่าให้ฟัง แล้ววันนี้ก็เลยจะมาทำโหมดที่สองโหมดที่สองเนี่ยมันก็คือโหมดที่ดูเกี่ยวกับหลุมสิวรูขุมขนกว้างอะไรเงี้ยเออซึ่งทำแล้วมันก็จะทำให้หน้ามันมีความละเอียดขึ้นไป เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ครับหมอ
สวัสดีครับ เป็นไงโน่ทำ Pico Toning รอบที่แล้วไป
โอ้รอบที่แล้วที่หมอเล่าให้ผมฟังก่อนทำอ่ะเออคือทำเสร็จแล้วมันว้าวจริง คือ ไปเดินไปทางไหนเจอคนรู้จักถามเฮ้ยทำไมหน้าใสหน้าใสหน้าใส เออผมไม่เคยมีประสบการณ์นี้เลยนะ
อืม ถ้างานผิวต้องแบบนึกถึง Pico ตอนเนี้ยเนาะอ่าฮะ
ถูกต้องเลยครับ
ใช่ซึ่งแบบวันเนี้ยเดี๋ยวหมอจะทำแบบอีกโหมดหนึ่งเนาะคือตอนแรกที่โน่เคยปรึกษาหมอไปรอบที่แล้วในเรื่องของรูขุมขนใช่ไหมว่าแบบเอ้ยรูขุมขนกว้างขึ้น
ครับ ใช่
หลุมสิวเล็กๆบางส่วนอะไรอย่างเงี้ยโหมดเนี้ยมันดีมากๆเพราะว่าหลังจากทำเนี่ยมันจะทำให้กระตุ้นคอลลาเจนได้โดยไม่แผลด้านบนเนาะโน่สามารถที่แบบทำเสร็จปุ๊บ
ครับ
ออกไปแต่งหน้าทาแป้งได้เลย
ครับ
มันแบบเปลี่ยนวงการเลเซอร์งั้นเดี๋ยววันนี้เราไปทำกันเลยนะ
ลุยเลยครับ
โอเค
Pico Toning ซึ่งช่วยเรื่องการลดรอยดำ ฝ้า รอยสิว และทำให้ผิวเรียบเนียนขึ้น กระจ่างใสขึ้น โดยดีกว่าเลเซอร์เม็ดสีระบบเดิมหลายเท่า เพราะสามารถทำให้เม็ดสีแตกได้ละเอียดกว่า หัวที่สอง เป็นหัว Fractional ที่ใช้เลนส์พิเศษโฟกัสพลังงานให้เกิดการสร้างคอลลาเจนใหม่ใต้ผิว รูขุมขนเล็กลง หลุมสิวตื้นขึ้น ที่สำคัญโหมด Fractional เป็นโหมดที่มีเฉพาะบางเครื่องเท่านั้นนะครับ
รู้สึกว่ามันเจ็บแบบทนได้อะก็ไม่ได้รู้สึกว่าไม่รู้สึกทรมานอะไร นอนชิวๆยิบยิบเหมือนมีคนมาดีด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 หน้า <laughs> เห็นจุดชมพูชมพูชมพูอันนี้ไหมครับ ก็คือมันเป็นจุดที่มันอยู่ใต้ผิวหนัง มันเป็นจุดแดงๆที่เกิดจากการที่เลเซอร์มันเข้าไปกระเทาะเม็ดสี ซึ่งไอ้จุดแดงๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะหายไปได้ภายในเวลา สองถึงสาม วันนะครับ Picosecond Laser อันเนี้ยก็คือมันมีฉายาว่าเป็น God of Skin อ่ะก็คือเป็นเทพของเรื่องงานผิวสำหรับใครที่ต้องการจะแก้ปัญหาเรื่องงานผิวเลเซอร์ หรือเรื่องปรับรูปหน้า ก็คืออย่าไปคิดว่าไอ้เรื่องงานผิวเนี่ยเกิดมาแล้วมันแก้ไม่ได้ใช้ครีมอะไรก็ไม่หาย แนะนำเลยครับ เชิญได้ที่ DSK D Skin Clinic ครับ